โอ้โห แบบนี้ก็ยิ้มละลอยไปเลยสิคะ เจ๊แค่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้ง
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้งนะคะ เย้ กลับมาเจอกับแป้งแล้วก็ค่าย Megagame อีกแล้วค่ะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวันนี้เราจะมาเล่นตัว พี จี เหมือนเดิมนะคะทุกคน <laughs> โอเค วันนี้นะคะ เกมที่แป้งจะเล่นเนี่ยก็คือ มันเป็นเกมที่แป้งเคยเล่นมาแล้วแหละทุกคน เออ ถ้าถ้าใครเคยติดตามแป้งมานะคะ ก็คือ Heist Stakes นั่นเองนะคะทุกคน หรือว่าโจรสาวนะคะทุกคน มา วันนี้นะคะ เป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไร ช่วงเกือบสิ้นเดือนอะเนาะทุกคน กลางๆจะสิ้นเดือนอะนะคะ มาดูมารุ้นว่าวันนี้มันจะแตกหรือเปล่านะคะทุกคน วันอันนี้อันนี้คือตั้งใจจะมาเล่นเกมนี้เองนะทุกคน ไม่มีใครแบบขอมานะคะ แค่จะมาเสี่ยงดูเพราะรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เข้าใจง่าย ง่ายมากนะคะ ก็คือ scatter เนี่ย เขาจะเอาแค่สามตัว แล้วก็ไอตัวสัญลักษณ์ Y ทุกคน มันจะมีห้าแถว สัญลักษณ์ Y จะเข้าแค่แถวกลางนะคะทุกคน เออ มัน มันเข้าแค่แถวกลาง ก็คือเข้าตัวสองตัวเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นทั้งแถวเลยนะทุกคน เออ แล้วถ้าในกรณีที่สัญลักษณ์ Y เข้าปุ๊บ แล้ว combo เข้า มันก็จะไหลรัวๆเลยนะคะทุกคน เออ น่าสนใจไหมล่ะทุกคน มา เดี๋ยวจะมาเล่นให้ทุกคนดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เรามากับงบ สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ สองร้อย แล้วกันนะคะทุกคน อืม ใจป่ามาแล้วค่ะทุกคน เออ จะรอดจะล่วงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ อันนี้เข้าใจไม่ยากถือว่าเข้าใจง่าย ง่ายในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนนะ โอเค โอเค อ่ะ สัญลักษณ์ Y จะเข้าแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็จะไหลรัวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไง น่าตื่นตาตื่นใจไหมล่ะ ได้อยู่นะ คือถ้าถ้าไหลรัวก็คือ เฟียวฟาวไปเลยนะคะทุกคน พักนี้นะคะ แป้งจะหันมาเล่นแบบกดเอาฟรีสปินนะทุกคน จะไม่ซื้อฟรีสปินนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการซื้อฟรีสปินมันไม่ใช่ทางของเราจริงๆ ซื้อ สามพัน ได้ สามพันห้าสิบ ซื้อ ห้าพัน ได้ ห้าพันหนึ่งร้อย กูจะบ้าตายรายวัน แม่งโคตรไม่มีดวงกับเรื่องการซื้อฟรีสปินเลยทุกคน เลยรู้สึกว่ากดเนี่ยแหละคือทางของเรานะคะ กดไปเรื่อยๆค่ะ บางทีก็กดแบบเพิ่ม เดี๋ยวก็เพิ่มเงินบ้าง เดี๋ยวก็เราลดเงินบ้าง เดี๋ยวก็นู่นนี่นี่นั่นไปนะคะ ก็ งูปลาของเราไปนะคะผม แต่เชื่อว่า เรามีความสามารถทางด้านกด skill นิ้วของเรานั่นเอง เออ ยังไงมันก็ต้องได้ เพราะพักนี้แผ่วพราวอ่ะ อ่ะฮะ พักนี้รู้สึกว่าหล่อเท่ เอ้ย เหลืออีกตัวเดียวทุกคน น่าลุ้น ยังไง ยังไงก่อน โอ้โห ไม่มา เอ้ย ได้อีก ได้อีก ต้องมาแล้วปะ เฮ้ย ยังลุ้นได้อีก อุ้ย หลายตัวเลยทีนี้ได้ลุ้นเลย ยังไงก่อน โอเค <laughs> ไม่ได้ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้มาพันกว่านะคะช็อตตะกี้ ไปกันต่อค่ะ ใจเรามันสู้ ใจเรามันได้ เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว เฮ้ย มา หาดมยาดมมาทุกคน เรียกกำลังใจ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มันก็เงียบเกิน เงียบไปอ่ะ เฮ้ย หรือ หรือว่า หรือ เออ มึงก็หลอกกูซ้ำซากไปเลยสิ เสียใจนะ แอบนอยอยู่นะ จริงๆ อืม เอ้ย ต้องลุ้นนะอันเนี้ย ต้องได้ปะ ยังลุ้นได้อีก เข้าไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย หรือ เออ มึง หลอกกูได้หลอกกูเลย หลอกกูไปเลย มันก็เกินไป ต้องเจอ ต้องเจอ เราต้องขู่ทุกคน ขออนุญาตทำตัวพองก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน เข้าไหมเข้า เข้าเดี๋ยวนี้ เข้า เข้าไหม เข้าไหมก่อน ยังไงก่อนพี่สาว มันจะโหดร้ายแบบนี้ไม่ได้ปะวะ ยังไงก่อนพี่คุยกันดีๆก่อน ไหนแล้วเรามาคุยกันดีๆก่อนสิ ไม่เข้าเลยเหรอ สองร้อยสิบ บาทเลือดแค้นสุดๆ ใจลายแบบสุดๆของสุดๆของที่สุด เออ ลุ้นมะเนี่ย ยังไงก่อน มาใหม่ <gasps> Oh my god เข้าเลยทุกคน เอ้ยนี่หวะ รู้สึกรักไหวมาแยะ เออ ขอแบบรัวๆได้ปะ ได้ปะก่อน อื้อหือ เฮ้ย ไม่เงียบสิ ยังไงก่อน ฮะ เอาจริง เอางี้จริง ก็คือเป็นอย่างนี้เลย เออ คูณมาแล้วทุกคน คูณสี่ไปอีก โอ้โห ไม่ไหลต่อนะฮะ ทีนึง เอาว่ะ คูณ โอ้โห แปดพันเจ็ดแก้วดิ สี่พันห้าไปอีก อือหือ สามพันแปด ยังไงก่อนทุกคน เก้าดิครับ หล่อเลยครับ โอ้โห นึกว่าจะเงียบเชียบไปแล้วนะทุกคน เจเค เอาว่ะ เอาว่ะ ไม่ถึงสิบนาที เอาว่ะทุกคน เฮ้ย พักนี้นี่แตกน้อยแตกมากแตกตลอดทุกคน ต้องใจเย็นนะคะ เกมแบบนี้ต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน ทุกคนอย่าใจร้อนเด็ดขาดนะคะ ทุกคนอย่าใจร้อนเหมือนแป้ง เออ เป็นไง พอเราใจเย็นมันก็เล่นได้เรื่อยๆ เล่นได้ทีละนิดทีละหน่อย อ่า แล้วก็เล่นได้เท่าสองเท่าแล้วก็พอแล้วอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นะคะก็ได้กำไรมาหมื่นเก้าอะทุกคนเกือบสองหมื่นเลยนะคะ โห สุดยอด โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แป้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย